สวัสดีครับท่านผู้ชม พาทุกคนมาดูเจ้า เครื่องอินเวอร์เตอร์ แปลงกระแสไฟ จากโซลาร์เซลล์เป็นกระแสไฟบ้าน ตัวนี้กันสักหน่อยนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันทาง ช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์กันไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดูระบบของเขานะครับผม อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่เราได้ทำการถ่ายทำไป คลิปก่อนหน้านี้ก็มีผู้คนสนใจกันกันเยอะนะครับ ตัวนี้เซตนี้นะครับผมจัดให้พิเศษเลยนะครับผมตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นชุด สิบกิโลนะครับ สิบกิโลหรือว่า สิบเค นะ รูปทรงของเขาก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะ นี่ครับผมรูปทรงของเขานะ ก็จะมี ชุดกล่องควบคุมระบบ หลักๆก็จะมีชุดกล่องควบคุม กระแสไฟตัวแปลงกระแส ดี ซี นะครับผม แล้วก็ชุด กล่องเบรกเกอร์ต่างๆนะครับแล้วก็จะมี แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับผม แล้วก็ชุด เป็นชุดโครง ประกอบ อุปกรณ์นะครับผม นี่ครับสวยงามอ่าสวยงามมากนะครับผม ตัวนี้เขาทำงานยังไงครับผมเขาทำงานยังไงเดี๋ยวเรามาดูฮะ ตัวนี้เป็นชุด off grid สิบ เค ครับผมแบตเตอรี่ลิเธียม หนึ่งร้อยแอมป์สี่ลูกนะครับผม ใช้งบประมาณอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับผม เรียกว่าแอร์ทีวีตู้เย็นพัดลม ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับผม หัวใจหลักของเขาก็คือแบตเตอรี่นะครับผมแบตเตอรี่คือ ประจุพลังงาน ไฟฟ้า จำนวนหนึ่งร้อยแอมป์นะครับผมนะ แต่ละลูกตัวนี้มีอยู่สี่แท่นด้วยกันนะครับแท่นหนึ่งก็จะเป็น แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยแอมป์นะครับ สี่สิบ แปดโวลต์นะครับผม แบรนด์นี้จะใช้ของหัวเว่ยนะครับผม นะแบตเตอรี่หัวเว่ยนะครับสี่สิบแปดแอมป์นะครับผม แบตเตอรี่ก็ทำงานอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงฮะ นะ นี่ครับ แล้วก็เบรกเกอร์ก็ควบคุม ลาย ต่างๆครับผมก็จะมี ดี ซี หนึ่ง ดี ซี สอง ครับผมเสิร์ชกันฟ้าผ่านะครับ นะแล้วก็ตัว มิเตอร์วัดกระแสไฟครับผมนี่ก็ให้มานะครับผมนะ สเปคของเขานะครับผม ประมาณนี้นะ ด้านหลังก็จะเป็นชุด ระบบ สาย พี วี เป็นระบบสายที่จะ นำไปเสียบกับชุด แผงโซลาร์เซลล์ที่จะเป็นตัวผลิตกระแสไฟเข้ามานะครับ นี่เลยนะครับผม นี่ครับ ก็จะเสียบเข้ากับ <coughs> แผงโซลาร์เซลล์อันนี้คือสายจากแผงฮะ เป็นสายขั้วบวกขั้วลบนะครับผมเข้ามา อันนี้ก็มาทำเป็นตัวแยก เพื่อเป็นการทดสอบแต่ละตัวนะครับผม อันนี้ก็มีหลายขนาดนะ อันนี้ให้ดู ขนาดตัว ชุด สิบ เค ครับผม สิบ เค นะ ต่อเข้ามาแล้วก็จะ แยกกันเป็นสอง สองพอร์ตด้วยกันนะเสียบ แผงโซลาร์เซลล์ ชุดหนึ่งนะครับผมชุดหนึ่งก็สามารถใส่ได้ แปดแผงครับผมข้างละสี่นะครับ นะข้างละสี่ ส่วนไฟฟ้าที่เราจะ เอามาใช้งานก็มีอยู่สองจุดด้วยกันนะครับ ก็มีจุดนี้นะครับผม line in นะครับ line in line out นะครับผมกระแสไฟเข้าออกนะครับ อืม แล้วก็จะมีชุดควบคุม เป็นหลักๆนะเบเกอร์ตัวนี้นะครับผมเป็นชุดหลักชุด main อืมเป็นตัวปล่อยกระแสไฟจากแบตเตอรี่เข้าสู่อุปกรณ์ อินเวอร์เตอร์นะครับ สายสีเขียวตัวนี้ก็เป็นสาย ground นะ สาย ground เอาไปก็ไปจ้ำลงดินนะครับผม การใช้งานก็ ก่อนใช้งาน ก็จะเปิดแบตเตอรี่ก่อนนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะ ดึงกระแสไฟ นะเข้าสู่ โหมดแปลงกระแสไฟจากอินเวอร์เตอร์นะครับผมเข้าเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ก็จ่ายไฟเข้ามา อย่างชุด ไฟ เป็นปลั๊กสองร้อยยี่สิบ นะครับ อันนี้คือใช้ ไฟบ้านทั่วไปได้ทีวีตู้เย็นพัดลมนะครับผม ถ้าใช้แอร์ก็น่าจะ ต้องต่อจากด้านหลังนะครับ นะเราทำสายมาให้นะครับผมสำหรับใช้แอร์ใช้ ปั๊มใช้อะไรได้นะครับผมนะ ตู้ control ต่างๆนี่ก็ออกแบบมาค่อนข้างดีครับผม นะตัวนี้ก็ ใช้แอร์ได้สองสามตัวเลยนะ แอร์สองตัวสามตัวได้สบายสบายครับผมนี่ตัวนี้ ถ้าพัดลมก็โอ้ยใช้ยันตายเลยนะ ใช้กันยาวๆเลยครับผม ชุดนี้ก็จะอยู่ประมาณ ไม่ถึงแสนนะครับผมถ้ารวมชุดแผงชุด อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยไม่ถึงแสนแน่นอนนะครับ อยู่ประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาทนะ นะครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะประหยัดงบมาอีกครับผมแบบ เน้นใช้ ทีวีตู้เย็นพัดลมนะครับ ทีวีตู้เย็นพัดลมก็ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้งานได้นะครับผม ตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นตัว Off-grid เหมือนกัน Off-grid ห้า เค ครับผม ที่เรารีวิวก่อนนี้เป็น สิบ เค ครับผม ห้า เค ก็จะใช้แบตเตอรี่อยู่ สองลูก สองลูก สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งร้อยแอมป์นะครับผมไม่รวมแผงราคาอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ ห้ากิโลนะครับ ตัวนี้ใช้อะไรได้บ้าง ตัวนี้แอร์ได้หนึ่งตัว ทีวีตู้เย็นพัดลมได้นะครับ นะก็ เอาแบตเตอรี่มาวางสองลูก หกหมื่นห้าพัน บาทนะ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่ะ มีแบตเตอรี่ แล้วก็ ถ้ารวมแผงตัวนี้ก็อยู่ประมาณ เก้าหมื่น กว่านะ ตัวนั้นตัวนั้นอยู่ประมาณแสน ประมาณแสนสาม แสนสาม กว่าๆนะครับผมตัวที่เรารีวิวนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาทนะครับ พร้อมอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับผม อีกตัวหนึ่งประหยัดลงมาอีกครับผมตัวนี้ใช้ ทีวีตู้เย็นพัดลมนะครับ ทีวีตู้เย็นพัดลม สี่จุดห้า เค ครับผม แบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ นะแบตเตอรี่ยี่สิบสี่โวลต์ตัวนี้สองร้อยแอมป์นะครับ สองร้อยแอมป์ไม่รวมแผงก็อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับแผงก็ ใช้อยู่ประมาณ สี่ห้า แผงน่าจะได้ฮะนะฮะน่าจะได้แผงละ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ มา นี่ นี่ครับ แบตเตอรี่ของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม แบตยี่สิบสี่โวลต์นะครับผมกระแสไฟยี่สิบสี่โวลต์นะฮะ อืม ก็ราคาทั้งหมดนี้ก็จะได้ ชุดโครง ติดตั้ง อุปกรณ์ไปด้วยนะครับผมนะ อืมก็ประมาณนี้ครับผมใครสนใจตัวไหนก็ มาดูมาชมก็ได้นะครับ มาดูมาชมมาสอบถามราคาก็ได้นะมีหลายอย่างนะครับผม อยากได้แต่แบตเตอรี่เราก็มีขายครับผมลูกละ สองหมื่น บาทนะครับอืม เอาราคาย่อมเยา ชุด หมื่นเก้าพัน ผม ชุด หมื่นเก้าพัน ตัวนี้ก็ ใช้ทีวีตู้ใช้ใช้ทีวีพัดลมได้ครับผมนี่ หมื่นเก้าพัน เป็นสิบสองโวลต์แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่เจลอะ ลดสเปคมาหน่อย สมให้สมราคาครับผมนะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ได้แบตเตอรี่เจลหนึ่งลูกนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์ กับชุด charger อินเวอร์เตอร์เบเกอร์ surge กันฟ้าผ่า มิเตอร์วัดกระแสไฟแล้วก็ปลั๊กสองร้อยยี่สิบ หมื่นเก้าพัน บาท ใช้แผงอยู่ประมาณ หนึ่งแผงก็เพิ่มอีก สองพันแปดร้อย นะ สองหมื่น กว่าบาทนะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ชุดเล็กครับผมใช้ ทีวี พัดลมนะ เออได้ได้ อืม ทีวีพัดลมชาร์จโทรศัพท์มือถือหุงข้าว นี่ครับผมเป็นชุดเล็กๆนะครับ สองหมื่นกว่าบาทนะรวมแผง ตัวนี้ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ สามจุดห้า เค แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์สองลูก อันนี้ให้แบตมาสองลูกเลยฮะ ไอตัว หมื่นเก้าพัน นี่ให้มาลูกเดียวอ่ะตัวนี้ สี่จุดห้า เค ตัวนี้ใช้ตู้เย็นได้ครับผม ตู้เย็นทีวีพัดลม นะแอร์ใช้ไม่ได้ฮะ อ่ะ ถ้ารวมแผงโซลาร์เซลล์ อีกประมาณ อ่า สองแผงก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับผมนะ ราคานี้ไม่รวมแผงนะผมอืม ก็ หลักๆก็ประมาณนี้ครับผมนะยังไงก็ฝากท่านผู้ชม ท่านใดสนใจชุด กระแสไฟใช้ในไร่ในนาหรือในครัวเรือน เป็นชุดลดกระแสลดประหยัดไฟครับผมนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับผมนะเอา ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบายบายจุ๊บจุ๊บ